โอเคครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่เกม Hungry Dragon อีกแล้วครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม นี้นะครับแบบมาก่อน ตัวนี้ครับผม นี่เลย ตัวนี้ Dragon เป็นมังกรที่รูปร่างก็อย่าง ศพ หรือหินอุกกาบาตสีม่วง แต่ใช่ไปฟาร์มตังหลังกล้องมาแล้ว ใช้เวลาฟาร์มเกือบ20 นาที คือเยอะมากโอ้ยเกิดผิด โทษครับ โอ้ยไปเลย35,000จัดไป โอ้ กูจนเลย <coughs> เลือดกระอัก และเราจะใส่ สัตว์เลี้ยงให้มันเป็น ตัวนี้ นี่ตัวนี้ครับ กินอาหาร นี้เหมือนเพิ่มเวลากินให้กินได้มากขึ้น แล้วก็นี้เป็นบวกสปีด ว้าว เนี่ย แป๊บนึง กินหมากฝรั่งอยู่ โอเคแล้วเราจะได้ตัวนี้ หลังจากคลิปนี้เราจะปลดล็อกไอ้ตัวนี้เลย ไอ้สองหัวสมองหนึ่งสมองเข้มหนึ่ง ตั้งให้เลยส่วนตัวนี้ผมขอตั้งชื่อว่า มังกรอุกกาบาตสีม่วง โอเคไปเจอกันเกมเลยดีกว่าครับ น่ามาแล้ว มาเรียบร้อยกินก่อนเลยข้อแรก คือกินทุกอย่างขยับมาจากปากก่อนแม่งมาจะเข้าปากแล้ว ผมรู้สึกโอ้ตัวนี้มันช้าไงไม่รู้อ่ะ มันดูช้าๆไงไม่รู้อ่ะ มันช้าเนี่ยมันดูช้าๆมากกูจะกินแมงมุมได้แล้วเย้ นี่กินให้หมด รู้สึกมันช้าไงไม่รู้อ่ะมันเร็วมันไม่คล่องแคล่วเลย มันดูแบบไม่คล่องแคล่วมันดูไม่คล่องแคล่วเหมือนตัวอื่น ตัวอื่นเขาได้แบบปูดปัดปูดปัดปูดปัด เลยบอกไอ้มังกรงูอ่ะใครไม่รู้ว่ามังกรงูตัวไปดูคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้ว มีบอกอยู่มังกรงูมังกรปลาไหลอ่ะ นั่นแหละมีบอกอยู่คลิปที่แล้วปลาไหล บอกเลยคลิปนั้นสนุก บอกเลยสุดยอด ถ้าเกิดมีเสียงกึกกักกึกกักอะไรตรงไมค์ก็ไม่ต้องตกใจเปิดพัดลมเบอร์2เบอร์แบบ ค่อนข้างรุนแรงอะ แล้วก็ใช่มันเกมมือมันโดนไมค์ดังกึกกักกึกกักก็ขออภัย คลิปนี้อาจจะเสียงอันนั้นหน่อยเพราะว่าเกมออกฝรั่งด้วยแล้วก็ อากาศมันค่อนข้างจะเย็นก็เลยมีอาการเสียงสั่นๆไม่รู้เกี่ยวไหมเอาเป็นข้ออ้างเหมือนกันละ <laughs> เป็นข้ออ้างแก้ตัว เป็นข้ออ้างในการแก้ตัว อุ้ยแต่พอมังกรไซส์ใหญ่แล้วกินทุกอย่างง่ายหมดเลย อร่อย มันแซ่บจริงๆเลย ในคลิปนี้อัดประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มันคือ4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มอัดคลิป เยี่ยมเลย แม่นั้นตายรู้ไปนึกง่วงกันตายหา ง่วงกันตายแล้วเนี่ย ปกติก็ง่วงกันเป็นจะตายแล้วเจออย่างเงี้ยไปง่วงตาย ง่วงตายไม่แปลกใจเลยเนี่ย เดี๋ยวเรารับข่าวเลยพรุ่งนี้ ประกาศ เด็กหนุ่ม อัดคลิปง่วงตายตั้งแต่อัด4 ทุ่ม นี่ออกข่าวนะหนึ่งแน่นอน คลิปนี้ก็อาจจะตัดอยู่เป็นบางส่วนนะก็คลิปมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ตัดในคลิปเนี้ยคลิปแบบ Hungry Dragon Hungry Shark World Hungry Shark World มันไม่ค่อยมีอะไรให้ตัดอ่ะ ถ้ามันมีให้ตัดเยอะๆมันจะดีมากเลยมันไม่ค่อยมีอะไรให้ตัดมันก็ต้องชี้แจงไว้ก่อน งั้นมันอาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่เพื่อความเรื่องผมจะ entertain ได้มากที่สุดอ่ะ กูเนี่ยกูจะ entertain ไอ้ เฮีย ข้างบ้านด่ากูยับกูดูตรง เว้ยได้เงินเยอะนะเนี่ย เว้ยได้เงินเยอะมังกรไปไหนแล้ววะ อยู่นู่น ค้างคาวมันคือค้างคาวเหรอ ที่มันทำตัวเหมือนค้างคาวเลยพี่สาม ปลดล็อก ฮิปฮอป โอเค อย่างที่เมื่อกี้เราได้ skin อะไรมาได้เป็น ฮิปฮอปอ่ะ เอาไปเวล4แล้วจะเป็นอะไรเนี่ยส่งเงินนะขโมยเงินนะ อันนี้เราจะเป็นมังกรใหญ่เสียงมั้งไม่รู้เหมือนกัน เราเปิดไข่ได้ไปเราเปิดไข่ดีกว่าได้ตัวอะไร อึ๊บนี่ เอาตัวดีๆขอตัวแร่ๆหน่อยขอแร่ๆโอ้ อันนี้เนี่ยบวก speed ความไว อุ้ยอันนี้จำเป็น โอเคไปเราไปดูนู่นไป ใส่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ให้ไอ้นี่กันเลย นี่เราจะถอดตัวนี้ออกนะมาใส่ตัวนี้เข้ามาแทน โอเคเรียบร้อย หลังจากใส่ตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลย ไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคเรามาแล้วกิน ได้หลายอย่างมาก กินเข้าไป แซ่บแซ่บ แซ่บ ไข่มังกรอีกแล้ว เว้ยไปโอ้ยตัวนี้กินได้แล้ว เยี่ยมยอด ยอดเลยกินโอ้ยกินกิน กินได้แบบไม่มีปัญหา กินได้แบบไม่มีปัญหาปัญหาไม่มีแล้ว เยี่ยมเลยกินเฮกโอ้กินทั้งกินทั้งเผา มันกินได้เผาได้ทำได้ทุกอย่าง เยี่ยม แบบนี้สิเคยดีหน่อย รู้สึกคุ้มจริงๆที่ซื้อมา คุ้มแค่ตรงเนี้ยนอกนั้นไม่คุ้มเลย ไม่ค่อยรู้สึกดี โอ้พังได้แล้วเยี่ยม มาถึงขั้นแรกเดี๋ยวกินทุกอย่าง หนูกินกิน นี่ นี่เลยชน ชนโอ้โหทำที่ตาย สุดยอด เฮ้ยกินเลยเจ็บกินในพวกเศษพวกนั้นเจ็บเลย โอ้ยกินกินกินเอากินนี่กินโอ้ยพวกเอเกลงั้น ไซส์ใหญ่ๆต้องกินได้ กินโอ้ยได้เพชรได้เพชร สุดยอดสุดยอด มาซี่มาซี่ กินกินมามาซี่มาซี่มาเลยมา มาซี่มาซี่ มาซี่กินไปเลย เอาเลยเกินเหรอ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ให้กินนะเนี่ย พื้นที่ที่มีของกินน้อยกว่าพื้นที่อื่นไงไม่รู้อะมันรู้สึกว่ามัน โอ้มันกัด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  กินซะเลยกัดเหรอกล้ากัดเหรอเก่งเหรอเกาเหรอ เก่งเหรอเก่งเก่งชนชน เก่งเหรอเก่งเหรอกินกินในกินกินในกินอีก กินมันให้หมดกินมันให้หมด มาฝั่งนั้นตรงนั้นอะมันไปฝั่งนั้นแล้ว มันฉลาดมันรู้เหลี่ยม กินไม่ได้สักทีเว้ยนี่ กินไม่ได้สักทีวะ กินไม่ได้สักทีไม่ต้องมาฝั่งนี้ กลับมายังไม่ยอม มันต้องขึ้นมาแล้วก็ลงมาจังหวะเผลอ นี่ไงได้แล้วดามกวาดเลย ไปอยู่กับเพื่อนซะอยู่ในเพื่อนในท้องของข้า กิน ไอฉากกินอย่างนี้เราจะไม่ตัดนะไอฉากเล่นอย่างนี้เราจะไม่ค่อยตัด สาเหตุ มันไม่มีอะไรมาก เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะตัดกับฉากนี้มันมีให้พูดเยอะ มันมีให้พูดเยอะมันมีให้ทำอะไรเยอะเพราะงั้นเราไม่เสียดายอย่างไม่แบบตัดไปสักฉากมันก็เสียดายอยู่อะ ไอฉากตอนเข้า เกมอะไรผมจะตัดออกหมด เพราะให้ทุกคนรับชมในเกมดีกว่าสนุกกว่า แต่ไอฉากเล่นอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยอยากเอาออก ผมรู้สึกว่ามันขาดมันไม่มีอรรถรสแหละ ผมรู้สึกว่าอรรถรสส่วนมากมันอยู่กับเนี่ย แตกสลาย ตาย โอ้ยได้แต้มมาเยอะเลย 90,000 โอ้ได้เงินมาแล้ว เยี่ยม กล่องอะไรเก็บมาไม่ได้เลย นึกปลดล็อก skin ใหม่มังกรขโมยเงิน โอเคไหนดูซิเมื่อกี้ได้ skin ไหนมา นี่เจ้ามังกรขโมยเงิน แหมจอมโฉดจริงๆผมเล่นเป็นครั้งข่าว โฆษณาขึ้นเหี้ย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าอยากจะให้ผมเล่นตัวนี้ไหม แล้วเราจะมาเล่นนะถึงไม่มีคนดูก็จะมาเล่น ดังนั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์เพื่อให้ทุกคนรับชม อย่าลืมนะครับทั้งหมดที่ผมพูดไปครับ เพราะงั้นจากลาไปพร้อมกับภาพมังกรตัวนี้ แล้วผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ